สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วกับเอ้ย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่ทางยุโรปตอนเช้าๆค่ะ ตอนนี้ยังบ่มีแดดเลยจ้ะเด้อ มา กาแฟกับเอ้ยด้วยจ้ะ กาแฟวันใหม่เนาะจ้ะเนาะสดชื่นสดใสกันทุกครอบครัวค่ะ กาแฟดำหอมๆจ้า อืมสุดยอดเลยค่ะ มื้อนี้ฝนน่ะตกเด้อค่ะ อากาศกันเย็นอยู่ อากาศหนาวอยู่ ประมาณ สิบเจ็ดฮอด สิบเจ็ด สิบแปด องศาเพิ่นบอก อันนี้มันก็เก้าโมงเช้าเนาะค่ะเนาะ เก้าโมงเช้าบ้านเรานับไปอีกห้าชั่วโมงเก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ก็บ่ายสองโมงแล้วได้ค่ะทางบ้านเราก็ได้ เธอก็ กินข้าวเช้ากินกาแฟแล้วก็ออกบ้านค่ะจะน้อยก็ได้ ไปกับแฟนไปซอยเพิ่นทำงานอยู่เหลือ เมื่อวานนี้หยุดอยู่มื้อนึงค่ะเพราะว่าเพิ่นนั้นประท้วง ก็เลยถ้าขับรถออกไปเพิ่นมันรถติดเนาะค่ะเนาะก็เลยหยุด ก็มาได้งานเยอะเลยค่ะเมื่อวานเลยกันแฟนเลยก็ได้งานเยอะ เพิ่นก็มาเก็บโรงรถเนาะค่ะเนาะเอ๊ะท่านเอ็นนี้เพิ่น หลายอย่าง ว่าตุ๊กตาก็ทั้งซักผ้ารีดผ้างานบ้านกันดูดฝุ่น แต่ว่าบ่ได้ไปจ่ายกับเขาเพราะกับเขายังอยู่ค่ะ ก็เลยอัน บ่ได้ออกข้างนอกว่าในเอ็ดสวนเมื่อวานก็ปวดอยู่อยากก็เอ็ดสวน มันฝนลงเนาะค่ะเนาะฝนตกมันเป็นอากาศเย็นๆ ก็เลยเอ็ดงานบ้านอย่างอื่นกันก็ได้งานเยอะเลยกันนะ ก็คือว่าเนาะค่ะเนาะเอ็ดอันนึงมันอย่างอันนึงว่างั้นเด้อปะ แต่ก็ได้ทำสิ่งที่อยากทำ แล้วก็มื้อนี้ก็ จักหน่อยก็พากันออกค่ะออก แล้วก็มาฮอดเฮือนก็ตอนแลงแล้วเนาะค่ะเนาะตอนแลงมาฮอดเฮือนแล้วก็บ่ได้เอ็ดแต่ละเยอะละเพราะมันก็เมื่อยพุ่นเลยก็ได้ว่าตรงๆว่างั้นเด้อ เอ๊ะทำไมเอ็ดได้หรอคะถ้าว่าเออต้องทำนี่ก็ต้องทำเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหมอฮอดแล้วพันนั่ง นั่งพันเอ็ดกับข้าวกินเบิ่งทีวีเนาะค่ะเนาะ แล้วพันเวลาพันหมดไปก็ ขึ้นนอน <laughs> มันเป็นวิถีชีวิตเนาะของของแต่ละ ครอบครัวว่างั้นเถอะ ดอกไม้หนับสวนเอยก็เริ่มออกดอกแล้วเด้อค่ะบางดอกก็ออกดอก อันดอกผักกาดนั้นจะแม่นพันบานหลายแต่ว่าต้องตัดมันออกอ่ะ พันนั้นบานแล้วกิ่งก้านพันยาวแล้วมันไปทับ ทับต้นไม้ต้นอื่นต้นดอกไม้ต้นอื่นก็มันก็ขึ้นบ่ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าดอกมันพันหลายเอยก็เลยปล่อยพันไว้ซะก่อนค่ะก็เห็นเหลืองๆอยู่นะคะแต่ว่าเยอะเลยค่ะ กลางกิ่งก้านสาขานี่โอ้เยอะขนาดเลยงามตาไปอีกแบบ แต่ว่าพันอยากเป็นเฟอะฟะว่างั้นเถอะมัน การมันยาวหลายเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าจับมัดขึ้นก็เอ้ยก็เอาอันลวด ไปมัดมัดขึ้นเถอะพันทรงตัวขึ้นเสียค่ะแต่ว่ามันต้นมันใหญ่ ต้นมันใหญ่มันเลยเวอะเวอะวะ ทับต้นไม้อันกำลังนะขึ้นดอกไม้นะคะเอ้ยมันขึ้นอีตน มื้อวานก่อนนะไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะอันสองมื้อก่อนนั่น ไปเบิ่งแล้วจับไปจับมาแล้ว บ่ได้เอ็ดแต่พันเพราะว่าพันดอก <coughs> ดอกมันกำลัง กำลังงามซะค่ะคือดอกผักกาดนี่ก็งามตาไปอีกแบบ <coughs> แต่มันบ่แม่นดอกผักกาดนะคะ แต่มันคล้ายๆเป็นดอก สีเหลืองๆเขียวๆงามตาดี ก็เลยปล่อยไว้ค่ะ เอ้ยก็พามากินกาแฟกับหมดไปอีกแล้วนะคะเนาะอีก ถ้วยหนึ่งของมื้อใหม่วันใหม่ <coughs> อะค่ะเพื่อนๆมีแต่ความสุขโชคดีกันทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ อันดับแรกก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ Tutaphafanก็ขอบคุณหลายๆที่มานั่ง จิบกาแฟกับเอยคู่เช้าเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้ามีเวลาก็แวะมาทักทายค่ะถ้าบ่มีก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะชอบก็ ทักไม่ชอบก็เลื่อนไปที่อื่นเนาะค่ะเนาะอันนี้มันเป็น คำอันธรรมดาง่ายๆของอัน การเป็นเพื่อนของทางอัน บนหน้าจอเนาะค่ะเนาะก็เอยก็มีแต่คำว่าขอบคุณ ทุกบ้านทุกคนนะคะ และก็ให้มีความสุขกับมื้อนี้นะคะเนอะโชคดีกันแล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ